เตาเผาถ่านแบบกลองเพลนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ 11 นะครับ การซ่อมฝาใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ระบบเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยมีปัญหาเรื่องลมพัดมา ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยหาที่กั้น นะครับ อันนี้เราก็เก็บน้ำส้มควันไม้มาหลายชั่วโมงแล้ว ถ้าไม่กั้นเนี่ยก็จะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ดูควัน ลักษณะของควันที่ออกมา อันนี้คืออัตราปกตินะครับ จะเห็นว่าลมไม่แรงพัดแผ่ว โดยที่ยังไม่ได้หรี่นะครับ ยังไม่ได้หรี่เลยนะครับ ปากช่องยังเปิดอยู่ นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงปลายของ ที่เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ตรงปลายถ้าเกิดว่าเราไม่เอาอะไรไปกั้นเนี่ย ลมมันจะตีเข้ามาทำให้ควันไม่เข้าไปในท่อ เราก็จะไม่ได้น้ำส้มควันไม้ นะครับคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เอาไม้ไผ่ ขึ้นไปปิด อ่างไว้เล็กๆนะครับทำให้ควันไหลโฟลว์ดี ถ้าเราป้องกันเรื่องปัญหาเรื่องลมแล้วเนี่ย อัตราการไหลของน้ำส้มควันไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าไหลอยู่ประมาณนี้ก็น่าจะได้ 4-5 ลิตรนะครับ หรือ 6 ลิตรประมาณนี้ ประสบการณ์เท่าที่ผ่านมานะครับ โอเค ดูอุณหภูมิครับ อุณหภูมิจุดที่ 1 456 นะครับ จุดบนเตา ผนังเตาบนเพดานเตาเห็นไหมครับสายไป จุดที่ 2 ตรงกลางเตาเนี่ย ตอนนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น 212 จุดที่ 3 ใต้เตาใกล้ปล่อง 86 อุณหภูมิควัน 85 นะครับ มาตรฐาน นะครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ